อันนี้เป็นเชฟตาหวานรถเดิมๆนะคะ
ครับผม
อาการก่อนมาเป็นยังไงบ้างคะ
อืดครับ
คลัตช์
ออกตัวไม่ค่อย ไม่ค่อยดีครับ
รถไม่ค่อยมีกำลังคลัตช์ลื่นเข้าเกียร์ยากไหมคะ
ใช่ครับครับผม ไม่ยากเท่าไร
ตอน อ๋อ ดังไหม
ไม่ดังครับ
แล้วก็ไม่สั่นด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าคลัตช์ลื่นอย่างเดียว
ใช่
ตอนนี้หลังยกเป็นไงบ้างคะ
โอเคครับ เยี่ยม
ลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์เลย
เข้าแล้วครับ
ว่าเข้าง่ายไหม
โอเคครับ นิ่มครับ
เข้าง่ายทุกเกียร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีเสียงไหมขอฟังเสียงหน่อยนะ เหยียบแช่ไว้เลย ปล่อยค่ะพี่ ปล่อยคลัตช์เลย เหยียบ
ไม่มีครับ ไม่มีเสียงครับ
ปล่อยค่ะพี่ ไม่มีเสียงเนาะ
ครับผม
คลัตช์นิ่มไหม
นิ่มครับ
ออกลองออกตัวถอยถอยหลังเลย ว่าสั่นไหมเดินหน้าถอยหลัง
ของดีครับ
สั่นไหมคะ
ใช่ครับ
มีอะไรแนะนำคุณลูกค้าท่านอื่นไหม
ดีครับ ร้านนี้ดีครับ บริการดีครับ เยี่ยมครับ
ราคาเป็นไงบ้างคะ
ราคาโอเคครับ
จบเท่าไหร่คะคันนี้
อ่า 5,700 ครับ
โอเคค่ะพี่
ครับผม ขอบคุณครับ.